กราบนมัสการครูบาอาจารย์และ พี่ๆน้องๆนะครับ ทุกท่านนะครับ ผมนะครับในนามตัวแทนของ กองพันทหารอากาศโยธินกองบิน 23 นะครับ อย่างที่เคยได้เรียนให้ทุกท่านได้ทราบในการก่อสร้างอาคารญาณสัมปันโน นุสรณ์นะครับ100 ปีขององค์หลวงตามหาบัวของพวกเรานั้นนะครับ ก็ตอนนี้ได้คืบหน้าไปอย่างรวดเร็วนะครับ การก่อสร้างนะครับ ก็ผ่านพ้นไป 2 อาทิตย์นะครับ ก็อย่างที่ ท่านได้เห็นนะครับ ภาพณปัจจุบันนี้นะครับ ก็คือพร้อมที่จะเทพื้นนะอาคารแห่งนี้นะครับ เพราะว่าได้รับความร่วมมือนะครับ
คนเบิ่งเก่งอยู่
หลายๆท่านนะครับในการก่อสร้างครั้งนี้นะครับ
มัน
ไม่ว่า
ถึงแรง
ทีมงานก่อสร้างจากของพระอาจารย์สุราท่านเองท่านมา ควบคุมการทำงานทุกวันนะครับเช้ายันค่ำแล้วก็ ของน้องๆทหารอากาศโยธินข้าราชการกองพันนะทหารอากาศโยธินกองบิน 23 นะครับ ของจังหวัดอุดรธานีนะครับ ได้ร่วมมือร่วมใจในการก่อสร้างครั้งนี้นะครับ โดยไม่คิด นะครับ อะไรทั้งสิ้นนะครับทำด้วยแรงด้วยใจนะครับ ด้วยความศรัทธานะครับ แล้วก็ในการสร้างบุญสร้างกุศลร่วมกันนะความคืบหน้าก็เกิดขึ้นอย่างรวดเร็วนะครับ แล้วก็อีกหลาย ๆ ท่านนะครับ บุคคลภายนอกที่มีจิตเมตตานะครับ สมทบทุนในการสร้างนะครับ อาคารแห่งนี้นะคาดว่าอาคารแห่งนี้นะจะเป็นอาคารที่สวยงามและใช้งานได้นะครับ หลาย เป็นร้อยปีนะครับ เพราะว่าอาจารย์สุรานท่านได้สั่งไว้ว่าให้ สร้างให้ทำนะครับ เกินมาตรฐานที่ทางกองทัพอากาศกำหนดให้นะสามารถที่จะกันแผ่นดินไหวได้ นะครับ เป็นอย่างดีนะครับ แล้วก็เป็นที่สวยงามเป็นแบบอย่างของ กองพันอื่นต่อไปถ้ามีโอกาสสร้างนะครับ แต่อาคารแห่งนี้เป็นอาคารแห่งแรกนะครับ ที่ อาจารย์ท่านเมตตาและก็ครูบาอาจารย์นะครับ หลาย ๆ ท่าน แล้วก็ลูกศิษย์ลูกหาหรือ พี่ๆน้องๆนะครับ ที่มีจิตเมตตาในการร่วม บริจาค ทรัพย์นะครับ ในการมาสมทบในการก่อสร้างนะครับ ความคืบหน้าในการสร้างก็อย่างที่ ทุกท่านได้เห็นภาพณปัจจุบันนี้นะครับ น้องๆทหารแต่ละวันนะครับ ผู้บังคับกองพันท่านก็จัดมานะวันละ 70-80 นะครับ หรือเป็นร้อยคนนะครับข้าราชการก็เข้ามาร่วมก่อสร้างกันเป็นจำนวนมากนะครับ ก็ สิ่งนี้นะครับเป็น สิ่งที่เชิดหน้าชูตาของกองพันทหารอากาศโยธิน และก็ของกองทัพอากาศนะครับ ผมในนามของกองพันทหารอากาศโยธินก็กล่าวขอบพระคุณนะครับ ผู้ที่มีจิตเมตตาครูบาอาจารย์ที่เมตตานะครับ ทรัพย์เสียสละทรัพย์สินนะครับ มาสมทบทุนในการก่อสร้างนะครับ แล้วก็ จะพยายามทำให้ดีที่สุดนะตามรูปแบบของที่กองทัพกำหนดมาแล้วก็ตามที่อาจารย์สุรานท่านได้ตั้งใจไว้นะเพื่อสร้างเป็นอนุสรณ์ให้องค์หลวงตาของพวกเรานะครับแล้วก็หลายๆท่านก็เข้ามาก็มีความปลาบปลื้ม ในการ ร่วมสร้างครั้งนี้นะครับ บางสิ่งบางอย่างก็ ไม่ได้คาดคิดว่า มันจะเกิดก็ได้ร่วมกันสร้างนะครับน้องๆทหารนะครับก็ มี ความรู้สึกที่ดีนะครับกลับบ้านไปก็ไปเล่าให้ญาติพี่น้องฟังนะเป็นครั้งหนึ่งในการร่วมกันสร้างอาคารนะครับ ใช้ประโยชน์นะครับทั้งตัวทหารเองญาติพี่น้องมาเยี่ยมญาตินะครับหรือข้าราชการครอบครัวของกองพันกองบินนะครับเมื่อเสร็จสิ้นแล้วก็คงจะ ใช้ประโยชน์ทั้งในการฝึกอบรมนะครับในการร่วม ทำกิจกรรมตรงนี้หรือเป็นลานกีฬานะครับให้น้องทหารให้ข้าราชการกองพันทหารอากาศโยธินกองบิน23นะครับแล้วก็ใช้ได้ไปตลอดนะครับเป็น10 ปี20 ปีหรือเป็น100 ปีนะครับอันนี้ก็ด้วยความเมตตาด้วยความกรุณาแล้วก็ ด้วย การ จิตใจ นะครับที่ร่วมบุญร่วมกุศลนะครับซึ่งทางกองพันก็ที่อาจารย์สุรานท่านได้ พูดไว้นะครับ ตั้งแต่ หลวงตาท่านยังอยู่นะครับพวกกระผมก็เคยไปรับใช้ท่าน ปัจจุบันนี้ถึงแม้องค์หลวงตา ไปแล้วก็ยังไปดูแล กับทางวัดบ้านตาดอยู่ตลอดเวลาเมื่อมีการร้องขอ การทำสถานี ติดตั้งสถานีวิทยุร่วมกับพระอาจารย์สุรานนะทั่วประเทศนะครับ นะไปร่วมสร้างอยู่ตลอด ครับหรือว่ากิจกรรมอะไรก็ตามที่ทางวัดร้องขอมาก็ ทางกองพันทหารอากาศโยธินกองบิน 23 นะครับของจังหวัดอุดรธานีก็ เข้าไปดูแลไปรับใช้อยู่ตลอดเวลานะครับสำหรับความคืบหน้าของอาคารนะพรุ่งนี้ก็คาดว่าจะเทปูน ประมาณ100นะครับ20 คิว ก็ ท่านอาจารย์สุรานท่านก็เร่งทำนะครับ เสร็จสิ้นโดยเร็ววันก็เป็นการเชิดหน้าชูตานะครับก็วันนี้ก็ขออนุญาต แจ้งความคืบหน้าให้ทุกท่านทราบเพียงเท่านี้ก่อนแล้วก็มีความคืบหน้าขั้นตอนต่อไปผมก็จะแจ้งให้ทุกท่านทราบ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็ขอกราบ เรียนเชิญนะครับวันที่ 15 ตุลา นะครับพระอาจารย์สุรานท่านจะทอดผ้าป่านะตรงนี้เพื่อ หาทุนสมทบนะครับสร้างอาคารแห่งนี้ให้แล้วเสร็จและก็สวยงามเป็นแบบอย่างของกองพันอื่นและเป็นมรดกให้ของ กองพันทหารอากาศโยธินกองบิน 23 และกองทัพอากาศนะครับวันที่ 15 นะครับวันเสาร์ที่ 15 ตุลานี้ถ้าท่านใดว่างจากภารกิจนะครับไม่ติดภารกิจก็มาร่วมทำบุญทำกุศลกันนะที่แห่งนี้นะครับ จะเริ่มตั้งแต่เวลา 06:00 เป็นต้นไปนะครับก็กราบเรียนเชิญทุกท่านครับวันนี้ก็ขออนุญาต บรรยายให้ท่านทราบเพียงเท่านี้ก่อนครับกราบขอบพระคุณครับ ลงรถลงมา